สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker กับผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการนี้เป็นการครับผม
แล้วก็ในช่วง PR นี้นะครับเราจะพาไปดู
ครับ
GPX Demon GR 200R ตัว 4 วาล์วนะครับ
ครับผม
ว่ามันมีสีสันอะไรบ้างนะฮะ
จ้าจ้า
ก่อนอื่นเลยเนี่ยดูสเปคกันนะครับตัวนี้ก็อัปเกรดครับจาก
ครับ จ้า
2 วาล์วเป็น 4 วาล์วนะครับทำให้บิดได้สนุกแล้วก็smooth นุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับผม
เครื่องยนต์พิกัด 200 cc นะครับ
ครับ
หัวฉีด GPX FI นะฮะ
FI
ผ่าน Euro 4 แล้ว
ครับผม
ซึ่งหัวฉีดเนี่ยเป็นแบรนด์ Delphi นะฮะจากอเมริกาซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
Delphi จ้ะ ครับผม
อ่ะมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ
จ้ะ
โดยจะมีสีแรกก็คือสี White Volpe Rossa นะครับ สีขาวแดงนะอันนี้เป็นตัวโปรโมท
ใช่ อันนี้ ตัวซิ่งเลยนะสี
รู้สึกเป็นไงบ้างสีนี้
เฟี้ยวมาก สีสปอร์ตมากครับผม
นะฮะ ต่อมานะครับ สี Black Onyx Hyper Sport นะฮะ สีดำเทา อันนี้จะเข้มเข้มเข้มดุดันนะฮะ
อันนี้ก็เข้มๆ ขรึมๆหน่อยฮะ
แล้วก็สีสุดท้ายครับ Yellow Puffer Russia นะฮะสีเหลืองเทา
อันนี้ จะออกแบบจี๊ดๆวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
คือฉีกแนวไปอารมณ์จะไม่ขรึมแล้วนะฮะแต่ก็ยังดูสปอร์ตอยู่นะฮะสปอร์ตซิ่งซิ่งซ่าๆนะครับสีนี้นะฮะ
นะ ครับผม ใช่แล้ว ครับผม
เพื่อนๆที่สนใจนะครับ New GPX Demon GR 200R นะครับ
ครับ
ก็ไปดูตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของ
จ้ะ
GPX ใกล้บ้านได้เลยครับผม
ครับผม โอเคเรากลับสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของ
ครับ
ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์จากเอเชีย แต่คราวนี้เราไม่ได้อยู่ที่จีนหรือญี่ปุ่น
ครับผม
เราองมาที่เอเชียใต้กับประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดียนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์มอเตอร์ไซค์อินเดีย
อ่ะ จ้ะ
ที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็หนีไม่พ้นแบรนด์นี้เลยครับ
บาจาร์
บาจาร์
ใช่
คือบาจาร์เนี่ยจริงๆแล้วนอกจากจะขายในแบรนด์ตัวเองแล้วนะครับยังเป็นพันธมิตรนะฮะร่วมกับทาง
อืม อืม
KTM
ใช่
Husqvarna นะฮะ
ถูกต้อง
ทำตลาดทั้ง 3 แบรนด์นี้ในประเทศไทยเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ยังไม่พอแค่นั้นครับ
จ้ะ
เขาไม่ได้หยุดแค่การจับมือกับแบรนด์ระดับ global อย่าง KTM นะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือไปจับมือกับพันธมิตรรายใหม่นะฮะอย่าง
ครับ อืม
Triumph
ใช่อืม
Triumph เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาไปจับมือกับ Triumph เนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปยกเลิกจับมือกับ
อืม
KTM ไม่ใช่นะครับ
ไม่
มันก็คือเหมือนกับว่าเป็น
ไม่
ความร่วมมือแตกลายใหม่ออกมา
เป็น เป็น partnership กันอะพูดถึงอะแต่ว่าในการที่เขาอยู่กับ KTM เนี่ยคือเขาถือหุ้นใน KTM ด้วยนะ
ครับ
บาจาร์อะ
แต่ตรงนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของความร่วมมืออาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือ
ใช่ จริงๆเขาประกาศร่วมความร่วมมือกันเนี่ยตั้งแต่ต้นปี 2020
ก็คือประมาณเกือบ2 ปีแล้ว
ใช่ในการพัฒนาแต่ด้วยความที่โชคร้ายของ
นะครับ
วาระโรคระบาดนี่แหละ
สถานการณ์โควิดนั่นแหละเพราะว่า
ใช่ มันทำให้ทุกอย่างมันชะลอตัว
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับมาแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ ก็เลยกลับมาเดินหน้าโครงการต่อ
นะฮะ
นะ
โดยมี การยืนยันข้อมูลนะครับ
ครับผม
ว่าทาง Triumph แล้วก็ Bajaj เนี่ยยังคงเดินหน้าต่อในโปรเจกต์นี้นะ
อืม ถูกต้อง
ไม่ได้พับหรือว่าหยุดไปแต่อย่างใดนะฮะ
อืม
แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับ
จ้ะ
มีรายงานนะฮะ
อืม
ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันโดย
อืม
ใช้ทางแบรนด์ของ Triumph นั่นแหละ
อืม
ในการทำตลาดแต่ว่าการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะครับจะใช้โรงงานของ
อืม ครับผม
Bajaj เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆสื่อต่างประเทศเนี่ยวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า
อืม
Triumph เป็นผู้ออกแบบแน่นอนนะครับ
ครับ อ่ะชัวร์ชัวร์
แต่ว่าการใช้เครื่องยนต์เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องยนต์ของทาง
อืม
Bajaj
อ่ะเพราะว่า Triumph ไม่มีเครื่องเล็กไง
ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
เออ ครับผม
แล้วมันจะเป็นเครื่องลูกไหนอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่า มีเป็นรายงานแบบไม่เป็น Official แล้วกันนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะฮะ
ครับ อ่า ใช่
ล่าสุดเนี่ยทาง Bajaj เพิ่งจะเปิดตัวนะครับ
ครับ
Bajaj Pulsar ตัวใหม่นะฮะ
อ่า รุ่นใหม่เลย
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ครับผม
โดยเป็นเครื่องยนต์ 250 cc แบบ 1 สูบ
จ้ะ
เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะไม่ใช่หม้อน้ำนะครับมันก็ทำให้ย้อนไปถึงสมัย
อืม อืม
Triumph ยุคก่อนหน้านี้
ใช่
ก่อนที่จะมาใช้หม้อน้ำอ่ะก็จะเป็น
อืม
แบบระบายความร้อนด้วยอากาศมาก่อนมันก็ดูคลาสสิกดีนะฮะมันก็ดูคลาสสิกดีนะครับ
อ่า อ่า เข้าท่าอยู่
เครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ย
อืม
ยังมีรายงานด้วยว่า อาจจะนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า
อืม
มันจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง Bajaj แล้วก็ Triumph ด้วยในการวิจัยแล้วก็พัฒนาเพราะว่าลูกนี้ถือว่าเป็นลูกใหม่นะครับในใช้ในตัว
อืม อืม
Pulsar เนี่ย250เนี่ยซึ่งมันไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นการเตรียมปูทางไว้คือเอามาใช้กับ
อ่า อ่า
Pulsar นี่แหละแล้วก็
อืม
อาจจะแบบ
แชร์แพลตฟอร์มกัน
ใช้แพลตฟอร์มกันไปใช้ยังรถมอเตอร์ไซค์ของทาง
อืม
Triumph
อ่า
เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจุดประสงค์จริงๆแล้วก็คือทาง Triumph เนี่ยต้องการผลิตรถมอเตอร์ไซค์ในคลาสเล็กนั่นแหละครับ
เล็ก ใช่
โดยมีระบุออกมาแล้วว่าตั้งแต่ 200 ถึง 750 ซีซี
ครับ
จริงๆมันเป็น range ที่กว้าง
กว้าง
กว้างมากๆเลย
คือไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวแน่นอน อืม
นะครับแต่ว่าตัวแรกๆที่จะเห็นเนี่ย
ครับ
น่าจะหนีไม่พ้นในคลาส 250 ซีซีเนี่ยแหละ
อืม คลาสเริ่มต้นนี่แหละนะ
เชื่อมโยงไปกับข่าวที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับผม
โดยเครื่องลูกนี้เนี่ย ถ้ามันอยู่ใน Triumph เนี่ยโอเคแหละมันน่าจะเหมาะสมกับแนวคลาสสิก
อืม Bonneville นะ เออ
ชื่อเนี่ยอาจจะนะลองเดาเล่นๆนะฮะอาจจะเป็น
อ่ะ
Triumph Bonneville 250 หรือไม่ก็ Triumph Street 250 อะไรทำนองนี้
เหรอผมมองว่าอาจจะเป็น Triumph Bonneville T25 อะไรอย่างนี้
โอ้ T25
เออ เท่ดีออกนะ
โอ้โหก็ไม่แน่เหมือนกันก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน
เออ T25 หรือว่า Street 25 อะไรเงี้ย เออ
ก็ต้องรอดูนะ
ก็ต้องรอดู เออ
ต้องรอดูแต่ผมคิดว่าทาง Triumph เองก็
อืม
น่าจะใช้ ชื่อที่มันคุ้นหูของเขานั่นแหละมาดัดแปลงเป็นอะไรสักอย่างให้มันเข้ากับรถในคลาสนี้นะฮะ
ใช่ใช่ คงไม่เปิดลายชื่อใหม่แน่นอนอะผมว่านะต้องใช้ชื่อที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วอะ
จริงๆอย่างกรณี Trident นี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อ่าใช่
อันนั้นคือไม่เคยมีมาก่อนเลยชื่อรุ่นนี้นะฮะ
อืมไม่เคยมีมาก่อนแต่นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่จริงๆไงพูดถึง
เมื่อก่อนจะเป็นพวก triple ต่างๆนะไอ้พวก3สูบเนี่ยจะเป็น triple
อ่า สตรีทสปีดอะไรอย่างนี้อืม
นี่ก็คือมาเป็น Trident เลยแต่อันนี้ผมคิดว่ายังคงเชื่อทฤษฎีที่ว่าจะเป็นชื่อเดิมแล้วก็
ครับผม อืม
มากำกับด้วยตัวเลขหรือว่าลักษณะของการ
อ่า
วาง digi ในรูปแบบใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าครับผม
ซึ่งคันนี้นะฮะถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ยสิ่งน่าสนใจก็คือว่าในเรื่องของราคาครับ
อืม อืม อืม
ปกติแล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์ในอินเดียเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดี
โอ้โห
โครงสร้างราคาเขาจะ
ถูกมาก
ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะฮะ
ใช่ ใช่
คันนี้ถ้าขายในอินเดียเนี่ยผมให้เลยนะน่าจะไม่เกิน 80,000 บาท
อ่ะผมก็มองว่าอย่างนั้น
ประมาณนี้คือแปลเป็นเงินไทยแล้วนะฮะ แต่ต้อง
ถ้า
remark ก่อนว่านี่คือราคาในอินเดียเท่านั้นนะครับแต่ว่าเมื่อมีการ
อ่าอ่า
ส่งออกนะครับไปยังต่างประเทศแล้วอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ ครับ อืม
จาก 7-8 หมื่นเนี่ย
โอ้
อาจจะเป็น 130,000 140,000
อ่า
แต่มันก็โอเคไงคือมันยัง
ครับ
มีความ make sense อยู่เพราะว่า
อืม
เครื่องยนต์ 250 cc
ครับ
ไม่ใช่คาร์ที่มันเล็กจนเกินไปนะฮะ
ไม่ใช่รัฐไม่ใช่แบบ125
อะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ 150อะไรอย่างนี้อืม
ก็คือเป็นไซส์ที่พอขี่ใช้งานได้จริงอยู่แล้วแหละ
อ่าอ่า
ในไซส์นี้กับรถทรงนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ที่สนใจไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าหลังจากการเปิดตัวที่ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะแต่ว่ามีข่าวว่าอาจจะได้เห็นรถ
ครับ อืม
prototype ในช่วงประมาณกลางปีหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า ครับ ครับ
ถ้าเปิดตัวออกมาจริงหลังจากนั้นอีกทีนึงเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่า
อืม โอ้ผมว่าต้องมา
ต้องมาเลยฮะ
ต้องมายังไงก็ต้องมาเพราะว่า
เพราะอย่าลืมว่าจริงๆ Triumph มีโรงงานประกอบในประเทศไทยนะฮะ
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้บิ๊กไบค์นี่คือประกอบที่ประเทศไทยนะฮะ
ประกอบไทยใช่แต่อาจจะขึ้นลายใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นการนำเข้าจากอินเดียมานี่ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ผมว่าขึ้นลายใหม่นี้ยากมากเป็นไปได้ยากเลย
ยากยากจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้แค่ลายผลิตที่มีอยู่ก็ไม่พอ <laughs> ไม่พอจะผลิตทันกันแล้วนะขายกันไม่ทันเลยทีเดียว
นั่นแหละครับ ถ้าจะขายก็คือเป็นกรณีเดียวแล้วก็คือนำเข้าจากอินเดียนั่นแหละมาขายแล้วก็บวกภาษีบวกอะไรไปนะฮะก็เหมือนกับกรณีของเรื่อง Enfield
อืม อ่า ผมก็ยังมองว่าน่าจะเป็นการนำเข้าจากอินเดียเพราะว่าทาง Triumph กับบาจาร์เองตกลงกันว่าจะให้บาจาร์เป็นฐานผลิตหลักผลิตเดียว
อือฮึ
และส่งออกไปทั่วโลกก็หมายความว่าก็ได้ใช้บาจาร์นั่นแหละในการผลิต
จะขายที่ไหนในโลกก็แล้วแต่เนี่ยต้องเป็นบาจาร์ผลิตใช่ไหมครับ
แล้วแต่ใช่ อืมอืม
ถ้าเป็นงั้นจริงเท่ากับว่าบาจาร์ในประเทศไทยจะมีบทบาทเยอะมากเลยนะนอกจาก3แบรนด์พันธมิตรของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะฮะ
อืม อืมอืม
ของ Triumph ด้วยนะครับ ต้องรอติดตามกันนะครับ
ครับผม
เชื่อว่าสุดท้ายยังไงมันมาแน่นอนครับกับรถของ
อืม
Triumph ในคลาสเริ่มต้นครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge